นอนนี่เดี๋ยวทำเหมือนลุงเนี่ย
อืม
อยู่สระว่ายน้ำส่วนตัวเนี่ยอย่าไปยันโต๊ะล้มนะ
<laughs> ยันโจะล้มไม่ได้แดกเด้อ
อืม
<laughs> แคบบ่
เป็นอียายมาดิ ยายรวย
ยายรวย
บ่แม่ถ่ายคลิปเลย
ยายรวยมาจวด ยายรวยมาจวด
สวัสดีครับ วันนี้เขาจะมีคอนเทนต์เล่นน้ำเล่นสระว่ายน้ำก็ไป ไปเอาลุย
อืม
ผู้ใดเบิ่งกดติดตามให้เด้อครับเด้อ
ได้สดติ
ฮะ
ได้สดติเนี่ย
บอแต่สุดป่าด้วย แล้วลงไปเอาแนวมาสูบก่อน อยากรู้ว่าติดตามติดตาม
อ้าวพูดเดี๋ยว เดี๋ยวจะพาน้อง เอาเร็วๆพูดจะเป็นยูทูบเบอร์เปล่า ฮะ ไม่ไม่เก็บภาพเลย เต้นเนาะๆเลย ร้องเพลงแล้วก็เต้นเลย อืม เดี๋ยวรอลุงตั้มเอาเนี่ยมาเป่าก่อน <laughs> ยายรวยไปเขียนเลขแล้ว พูดอะดาราน้อยเต้นเนาะๆอยู่ ตกลงแล้ว
ตอนนี้กำลังอยู่ขั้นตอนสูบนะครับ ไปเลยนะมาเด้อ
อืม เดี๋ยวก็เขา
เราจะเล่นน้ำในหน้าหนาวไม่ใช่หนาวแค่ฮ้อน
นี่นะเนาะ
น้ำหนาวเป็นไงเรา
ว้าวเห็นหน่อยอ่ะเต้นเนาะๆดูฟันสิ
ตาสีดำน้อย ห้ามมาเก็บไม่ดำมันไม่สิ
หลังเอา
ไม่สิกันดีกว่า
เออ
เออไปเรื่อยไปเรื่อย
ไปต้องเงียนกันเด้อ ฮ่า
อ่าเรื่อยเรื่อย
เอา
กันไป
เบิ่งวิวหลดมันเก็บหอน
ยุคมัน
วิวหอนแห้ง เบิ่งวิวถ่ามันกำลังเป่าอยู่
ไปก่อนกับผ่านไปถ่ายได้ก่อน
อืม
เฮ้ย เออไปทำยาทำไง เดี๋ยวก็ต้องบิว
น้องเดียวเล่นบ้าน้องเดียว เล่นบ้านั่นแหละมาคัดคน ยังมาเล่นน้ำอยู่ดิ อืม กำลังจะเสร็จแล้ว
เดี๋ยวมันกันได้ยังลง
อืม
เดี๋ยวนะ เรียบร้อยอะไรอะไรนี่บอก บอกกินออกมา
ข้าวของน้องบิวนั่นแหละเนาะ อืมใส่น้ำได้ แต่บางที่เห็นจำมันแตกเด้อ
เออเรื่อง
อืมไม่เอาไม่กวาดไม่กวาด
เดี๋ยว
เอาไม่กวาดมันกวาด
ข้างร้านอะไรไปนะ
การมะพร้าวเยอะเลย
น้ำจะแตก
ลมมันแรง
เห็นป่ะ
ลมพัดไปเลยแต่น้ำมา
เห็นป่ะเนี่ยก็ผ่านมาตกตกไปอีกไว้ไหมอีกไว้ละเออมามีปลา
ยัง แค่หาเห็น
ปลาปลาออกไป
ปลาออกแล้วมันจะตำแตก
ตำแตกดักหน้าก็เล็กกว่าไป
กวาดให้หมดเลยก้อนหินนะ
กวาดไม่เจ็บไม่ได้กวาดใส่ตะกร้อทำไม
กวาดใส่ตะกร้อง
บ้านยังไงให้มาเที่ยวทะเล
เล่นน้ำเลย
เอาน้ำสีแดง
เล่นน้ำเร็ว
อ่านึกว่าจะเอาน้ำสีนั้น อ่าในของน้องบิว อ่า
อืม
น้ำที่ลงมาฝั่งนี้
เออสระน้ำ
ต้องกินน้ำก่อน
จ้ะ อ้าวน้องบิวกินน้ำเร็ว น้ำนางเอก
เปิดขนมเลยเฮา
เออ
นี่เรามาเที่ยวทะเล
ทะเลที่บ้านเรา
กินเอ้าแบบไม่อยู่ได้
อืม
อืม เดี๋ยวก็ช่างมันเด็กก็กินให้หมดเลย
ขนม มีขนมพร้อม
ลุงจะนอนกิน
ว้า น้องบิวนอนกินหรือเปล่า
อันนอนนี่เดี๋ยวทำเหมือนลุงเนี่ย
อืม
อยู่สระว่ายน้ำส่วนตัวเนี่ย ยันโต๊ะล้มนะ
ยันโจะล้มไม่ได้แดกเด้อ
โอ้ยทำไม ถอยหลังอีกก่อนไม่มีที่พิง
แคบบ่
เดินอียายมาดิ ยายรวย
ยายรวย
ไม่มาถ่ายคลิปเลย
ยายรวยมาจวด ยายรวยมาจวด
บอกว่าเรื่องกินมาถ่ายแต่เรื่องไม่กินไม่ถ่าย
เออ ยายรวยไม่มากินน้ำส้วมเลย
เราไม่กินน้ำส้วมมันจะกินน้ำตาสาง
อืม ยายรวยมาจวดเร็ว เรียกยายรวยมาพาจวด
ที่ฝุ่นมาจากไหนวะน้องบิว น้องบิวมุดน้ำแข่งกันป่ะ
อาดี
เอาป่ะ อ่าหันหน้าลง นี่ อ่าใครใครขึ้นก่อนแพ้นะตากล้องจับจับเป็นเป็นกรรมการนับตากล้อง
อืม เออ
เอานับแต่ตากล้องนับก่อน
หนึ่งสองสาม
เริ่ม
ว้าย
น่า
น้องบิวแพ้แล้ว
ก็
โอ้
ก็ดียายมาเล่นน้ำเร็ว
ย ยายรวยมาจวดเร
เพื่อ็
ว อืม
ไอ้เพี่ยแนวจวดเขาอะ
เนี่ย เนี่ยแนวจวดแนวจวด อืม น้ำนางเอกกับน้ำปานะ
เขามุดน้ำแข่งกัน
<laughs>
อ่าน้องบิวแพ้แล้ว
น้องบิวแพ้เลยว่ะ
อืม นางเอกอะเนาะ
อ้าวยายรวยมาจวดเร็วๆยายรวยจวดไหม
กินน้ำนางเอกอะเนาะ
ยายรวยจะจวดมะเรียง
ไอ้ด้วยเหลือตั้งห้าขวดคุณ
เออ
ตั้งก็กินบ่เบิด
น้ำจวดกับน้ำนางเอกเวิร์ดแล้ว
กินแม่ตากล้องขนมมา
ไม่อยากกิน กินตำบักฮงอยู่
กินหลายๆอ่ะ
ยายรวยจะไปแล้วในครัว <laughs>
ตกเอา
จกเอาเด้อติ ปล่อยไหมน้องบิว
แก้ร้อนแก้ร้อน
เออ
เขาบอกว่าเข้าหน้าหนาวมันประกาศเข้าหน้าหนาวแต่ไม่เห็นหนาวเลย
อืม อร่อยไหมน้องบิวขนม
โอ้ย
โอ้เย็นสบายเปล่า โอ้โห
ไม่เย็นสบายเลยเย็นตัวสั่น
<laughs> เย็นจนตัวสั่น
เล่นก่อนนะ
เล่นน้ำนานเกินเว้ย พ่อมึงอยากจวด
อืมจน
จวดน้ำส้มกับพ่อ <laughs>
ไม่แดงไปมุดน้ำแข่งกันอีกว่า
ใจรวยพาจวดจะไป
มา ทางนี้ดิทางนี้กล้องอยู่ทางนี้
เขียนเลขอีก
ตากล้องนับแล้วเขาจะมุดแข่งกัน
หนึ่งสองสาม
เริ่ม เฮ้ยไม่ใช่เอาโอ้โหกี่โกงเนี่ยเอามุดลงดีๆไป เอา
จมูกลวกแล้วอ่ะ
เอาเอาลงหมดหัวนี่
เออ เออ
ตากล้องนับก่อน
หนึ่งสองสาม
เริ่ม
อ้าวใครขึ้นก่อนแพ้นะ โอ้ได้นานจังเลยว่ะน้องบิว
ว้าว
ว้ายแพ้อีกแล้ว
ได้แล้ว ขี้โกงเด็กน้อย
เออ เออ โกงเด็กน้อยเลยทีเนี้ย
มุดน้ำแจกกัน
อืม
เดี๋ยวทำไมไม่มามุดน้ำ
เก็บเงินพ่อโอ้น้องไปจัดรถไป
ตาย
อ่ะลาท่านผู้ชมดิสวัสดีท่านผู้ชมก่อนลูก
อ้าว
พอดีไปมันเฟรมพอดีไป
อืมพอดีแล้วอ่ะ
เอาพอแล้วสวัสดีท่านผู้ชมดิ
สวัสดีเลย
สวัสดีเป็นว่านุ่นว่ากล้องหน่อย
อืม
เดี๋ยว จะไปจะไปแล้ว
<laughs> ไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์หรอกค่ะ
สวัสดีครับเฮียตามหำใหญ่ครับซ้ำนี่แหละครับเรียนน้ำครับเบื้องนี้ครับผู้ใดเบื้องไก่กดติดตามได้ครับเด้อเอาเร็วสวัสดีท่านผู้ชมนะ <laughs> ว่าละเอาเอาไว้ของเรา